สวัสดีแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 11 มกราคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคยแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนหากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคงการันตีและมั่นใจได้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่กลายมาเป็นส่วนเกินภายในทีมของเราอย่างแท้จริงแต่ยังคงอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์มาจนถึงตอนนี้ เขาคนนั้นก็คือทางญอริส คาริอุสผู้รักษาประตูชาวเยอรมันที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นมือกาวมือหนึ่งของทีมเราด้วยซ้ำก่อนจะมาเสียตำแหน่งไปตั้งแต่การเล่นผิดพลาดมหันต์ถึง2ครั้งในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2018 นั่นทำให้เขาถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับเบซิกตัสและยูนิโอนเบอร์ลินตามลำดับแต่ก็ไม่มีสโมสรใดตัดสินใจซื้อขาดเขาทำให้ต้องกลับมาอยู่กับต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเขาก็ตกเป็นตัวเลือกรองจากทางอาริสันเบเกอร์ครีวินคิเลเฮอร์และอาเดรียนทำให้ไม่มีโอกาสจะได้ลงเฝ้าเสาให้กับสโมสรเลยแม้แต่นาทีเดียวในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ทั้งนี้คาริอุสเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นแต่ล่าสุดทางจอห์นแอชเตอร์เบิร์กโค้ชผู้รักษาประตูของเราก็หวังว่าเขาจะสามารถหาสโมสรใหม่ได้ภายในเดือนนี้เพื่อผลประโยชน์ของทุกฝ่าย ท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเขาเองนะที่จะต้องเป็นผู้ตัดสินใจร่วมกับเอเย่นส่วนตัวของเขาและสโมสรของเราว่าจะหาทางออกให้กับอนาคตของเขาได้อย่างไรบ้าง แอชเตอร์เบิร์กกล่าว ผมหวังว่าอย่างน้อยที่สุดเขาจะมีทางออกสักหนึ่งทางภายในเดือนนี้นั่นจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกฝ่ายทั้งกับตัวของเขาเองและสโมสรด้วยมันจะดีกว่าการปล่อยให้เวลาเสียไปเรื่อยๆเช่นนี้ มันไม่ได้มีส่วนช่วยใครเลยและก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อันใดกับใครทั้งนั้นในการต้องรอไปอีก6 เดือนโดยที่ไม่มีความรู้สึกใดๆเลยว่าคุณกำลังต่อสู้เพื่ออะไรบางอย่าง นั่นจะไม่ได้ช่วยพัฒนาตัวของเขาเองเขาจำเป็นจะต้องได้ใช้คุณภาพของเขาในการเสริมสร้างเส้นทางอาชีพของตนเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งและเห็นได้ชัดเลยว่ายอริสเองก็เป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพอย่างแท้จริงเลยนะ เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตที่สดใสของทีมเรากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางไกเด้ กอร์ดอนดาวรุ่งพุ่งแรงของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวเพิ่งทำประตูช่วยทีมถล่มเอาชนะชูสบิรีทาวน์แบบขาดลอยถึง 4-1 ในศึก FA คัพรอบที่ 3 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาจากทางดาร์บี้เคาน์ตี้เมื่อปีที่แล้วได้สนนราคาในเบื้องต้นสุดถูกเพียงแค่1 ล้านปอนด์ก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรในอีก 6 เดือนต่อมา ล่าสุดทางพอลโรบินสันอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษที่ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูให้กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ได้แสดงความคิดเห็นเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะแห่งอนาคตของลิเวอร์พูลเลยทีเดียว ใช่เลยคุณคงจะได้เห็นกันไปแล้วกับอีกหนึ่งนักเตะของลิเวอร์พูลอย่างไกเด้ กอร์ดอนที่กำลังก้าวขึ้นมาได้อย่างสุดยอดเหมือนอย่างทางฮาวิเอลเลียตก่อนหน้านี้โรบินสันกล่าว เขาเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อย่างมากมายมหาศาลเลยนะและเยอร์เก้น คล็อปเองก็เป็นคนที่ไม่เคยหวั่นเกรงกับการให้โอกาสดาวรุ่งทั้งหลายมันก็เหมือนกับมาเซโล บิเอลซาที่ลีดส์ยูไนเต็ดนั่นแหละ ส่วนเรื่องที่ว่ากอร์ดอนเองจะได้รับโอกาสลงสนามมากน้อยเพียงใดในระยะยาวก็ถือเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะแต่สิ่งที่เขาทำได้ให้เราได้เห็นกันไปแล้วก็คือการคว้าโอกาสของเขาเอาไว้ในเกมเมื่อคืนก่อน เขาได้ส่งสัญญาณให้เห็นแบบชัดเจนเลยว่าเขาพร้อมยามใดก็ตามที่จะถูกเรียกใช้งานในอนาคตเขาเพิ่งมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้เพียงไม่นานแต่เขาก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าทำไมสโมสรถึงจ่ายเงินคว้าตัวเขามาร่วมทีม เมื่อพูดถึงดาวรุ่งที่เจิดจรัสภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้างดีกว่า ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วลิเวอร์พูลต้องเสียจอร์จิโน ไวนาลดุมมิดฟิลด์ดัชแมนที่ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับสโมสรของเรา นั่นทำให้เราตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะมากหน้าหลายตาว่าจะย้ายเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของเขาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออีฟ บิสซูมามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางไบรตันนั่นเอง ข่าวลือเกี่ยวกับตัวเขายังคงมีออกมาอย่างต่อเนื่องและล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก The Athletic สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าทางไบรตันเองก็ได้รับทราบถึงความสนใจในตัวของบิสซูมาอยู่แล้ว ทั้งนี้นอกจากลิเวอร์พูลของเราแล้วแอสตันวิลล่าก็กลายมาเป็นสโมสรล่าสุดที่แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาด้วยหลังจากทางสตีเฟนเจอราร์ดต้องการต่อยอดการเสริมทีมของเขาหลังได้ตัวทางฟริเป้คูตินโยมาจากบาร์เซโลนาในรูปแบบสัญญายืมตัว อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการจะคว้าตัวของบิซูมานั้นจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เพราะก่อนหน้านี้ทางไบรตันเองก็ได้เคยตั้งกำแพงค่าตัวของนักเตะเอาไว้สูงถึง 40 ล้านปอนด์ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อน ทว่าในตอนนี้ The Athletic ก็ได้ระบุออกมาเลยว่า พวกเขามีการขยับค่าตัวของดาวเตะวัย 25 ปีให้สูงขึ้นไปอีก และเรียกร้องที่ระดับ 50 ล้านปอนด์หากสโมสรใดก็ตามอยากได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครอง แน่นอนเลยว่าถ้าเป็นตัวเลขดังกล่าว จะเป็นการปิดตายประตูของทางลิเวอร์พูลของเราอย่างแน่นอน เพราะนั่นไม่ใช่นโยบายการเสริมทัพของสโมสร และตัวของเยอร์เก้น คล็อปป์อย่างแท้จริง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูทัศนะของทางจอห์น บาร์นอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราถึงการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันบ้าง ก่อนหน้านี้หนึ่งในแข้งที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราก็คืออุสมาน เดมเบเล่แนวรุกเฟรนช์แมนของทางบาร์เซโลนาหลังจากเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในอีก 6 เดือนข้างหน้า นั่นทำให้บาร์นส์เชื่อว่าลิเวอร์พูลควรจะไปคว้าตัวเขามาร่วมทีมแบบตัดราคาในเดือนนี้เลย เพื่อแก้ไขปัญหาในช่วงที่ซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นขณะเดียวกันก็สามารถใช้ทดแทนพวกเขาในระยะยาวได้อีกด้วย อุสมาน เดมเบเล่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ perfect ตราบใดก็ตามที่เขาสามารถรักษาสภาพความฟิตของตัวเองเอาไว้ได้นะ แต่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสภาพความฟิตของเขาเป็นอย่างไร บาร์นส์กล่าว แม้กระนั้นในเรื่องของคุณภาพในด้านต่างๆแล้ว เขาเหมาะสมกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างยิ่ง เขามีทั้งความเร็ว เปี่ยมไปด้วยทักษะและความดุดันยามที่ไปกับบอลอีกด้วย นั่นคือสิ่งที่สามประสานแนวรุกของลิเวอร์พูลมี เขาจะเป็นตัวแทนที่ perfect ในระยะสั้นสำหรับช่วงที่ซาลาห์และมาเน่ไม่อยู่ เพราะต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขา นอกจากนี้พวกเขาทั้งคู่จะอายุเข้าหลัก 30 ปีแล้วนะ นั่นตรงกันข้ามกับเดมเบเล่ที่ยังหนุ่มมากๆ ดังนั้นแม้แต่การมองในระยะยาว เขาก็จะเป็นตัวตายตัวแทนที่ดีได้เลย นั่นจะไม่ใช่การเซ็นสัญญาเข้ามาเพื่ออุดช่องว่างเพียงเท่านั้น แต่ผมมองว่าเขาอยู่ในระดับเดียวกันกับดิโอโกโชตาเลย เขาจะเป็นคนที่ย้ายเข้ามาเพื่อเล่นแทนโรเบโต เฟอร์เมโนหรือมาเน่ได้ ในตอนที่พวกเขาได้รับบาดเจ็บหรือเล่นไม่ดี หากมองแต่ในเชิงของคุณภาพแล้ว เดมเบเล่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นที่อาจจะกลายมาเป็นเรื่องน่ากังวลใจสำหรับทีมของเราณเวลานี้กันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้เมื่อวานนี้ผมก็ได้นำเสนอบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายในทีมของเราให้รับทราบกันไปแล้ว เมื่อเขาได้ออกมายอมรับเลยว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเจอปัญหาการตรวจเชื้อโควิดที่เป็นผลบวกลวงซึ่งหมายความว่าผลตรวจของนักเตะเหล่านั้นออกมาว่าติดเชื้อทั้งที่จริงแล้วพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ติดเชื้อโควิดเลย นายใหญ่ชาวเยอรมันเป็นคนบอกเองเลยว่าภายในทีมของเขานั้นมีเพียงแค่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์คนเดียวที่ติดเชื้อแบบจริงๆส่วนที่เหลือเป็นผลบวกลวงด้วยกันทั้งสิ้น ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก The Athletic สื่อชั้นนำแดนผู้ดีก็ได้ระบุออกมาเลยว่าคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวของคล็อปป์อาจจะกลายมาเป็นปัญหาทั้งสำหรับตัวเขาและสโมสรตามมา เมื่อมันมีบางสโมสรได้ยื่นเรื่องไปยังทาง EFL ให้เข้ามาตรวจสอบในประเด็นนี้แล้วเพราะมันได้ส่งผลกระทบถึงการขอเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรกกับทางอาร์เซนอลในช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้ว ทั้งนี้มันมีการกดดันให้ทาง EFL หาข้อเท็จจริงมาให้ได้ว่าลิเวอร์พูลทราบเรื่องผลบวกลวงเหล่านี้ตั้งแต่ก่อนเกมกับอาร์เซนอลแล้วหรือไม่อย่างไรและมันมีความพยายามจงใจจะให้เลื่อนการแข่งขันออกไปหรือเปล่า นอกจากนี้มันยังมีการเรียกร้องไปถึงขั้นที่ว่าจะต้องมีบทลงโทษกับทางลิเวอร์พูลตามมาหากพบว่าสโมสรไม่ยอมทำการแข่งขันทั้งที่ไม่มีเหตุผลมากเพียงพอในการขอเลื่อนโปรแกรม แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ